คำเตือน คลิปวิดีโอนี้สร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันใดๆทุกชนิด เด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับการแนะนำจากผู้ปกครอง
สวัสดีครับแอดมินคิมนำโชคพารวยสวัสดีพี่น้องทุกท่านครับผม ครับผมวันนี้นะครับผมก็จะพาพี่น้องนะครับมาชมแนวทางหวยฮานอยเม็ดเดียวนะครับ ในรอบพิเศษปกติและก็ วี ไอ พี นะครับเน้นรอบให้นะครับในงวดวันที่ ยี่สิบเอ็ด นะครับ เมษายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับ กับตัวเด่นเม็ดเดียวนะครับสำหรับเมื่อวานนะครับแอดมินก็ให้เด่นหกไปนะครับก็ถือว่าเข้านะครับผมพี่น้องสายวิ่งสายลูดนะครับผมก็โอเคนะครับผมพี่น้องก็ถือว่าเข้านะครับก็ยังไม่พลาดนะครับ นะครับผม ครับผมสำหรับตัวเลขนะครับในงวดวันที่ยี่สิบเอ็ดนะครับผมก็ได้ตัวเลขมาเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับเลขตัวเด่นเม็ดเดียวนะครับ ก่อนจะไปรับชมตัวเลขครับก็มาชมผลงานกันนะครับผมพี่น้องว่าแอดมินให้เข้าตัวไหนบ้างนะครับหลุดตัวไหนบ้างนะครับในงวดวันที่นะครับ ยี่สิบเมษายนนะครับพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับก็ตามมารับชมรับฟังกันได้เลยนะครับผม ครับผมก็นี่นะครับคือตัวเลขวันที่ยี่สิบนะครับที่แอดมินให้ไปนะครับในงวดวันที่นะครับ ยี่สิบนะครับตัวเด่นเม็ดเดียวนะครับแอดมินได้หกนะครับก็บนดูเลขตารางนะครับเข้าตัวไหนบ้างนะครับเลขหกเข้านะครับเลขศูนย์ไม่เข้านะครับ เลขสามเข้านะครับเลขสี่เข้านะครับเลขห้าเข้านะครับเลขเจ็ดเข้านะครับ ก็ถือว่าเลขในตารางนะครับเข้า ห้าคู่นะครับผมพี่น้องไม่เข้าคู่หนึ่งนะครับก็ถือว่ายังแจ่มอยู่นะครับสูตรนี้นะครับ แอดมินเน้นย้ำเน้นรอบให้ไปนะครับ เลขที่ออกในรอบพิเศษนะครับ ห้าแปดสี่ ข้างล่าง แปดหนึ่งนะครับ ก็ถือว่าพลาดนะครับผมรอบนี้นะครับ ถือว่าพลาดนะครับเน้นรอบให้พลาดนะครับ สำหรับรอบพิเศษนะครับแอดมินยกหกนะครับผมพี่น้องอ่า เลขที่ออกหกหกนะครับดันไปเอาไว้ข้างบนนะครับนี่นะครับ อ่าถ้าสายวิ่งสายรูดนะครับรูดหกก็คงจะโอเคนะครับผมพี่น้องอ่าสำหรับตัวที่เมนเอดมินติ๊กเอดมินติ๊กไว้นะครับอ่าหลุดนะครับ นี่เจ็ดเจ็ดหกนะครับมันออกเจ็ดห้านะครับ ถือว่าพลาดแต้มหนึ่งครับสำหรับพี่น้องที่วิ่งที่รูดนะครับรอบพิเศษ แล้วมาต่อปกตินะครับถ้าได้ก็คือหยุดนะครับผมพี่น้องเนาะถ้ามาเจอหกหกแล้วก็หยุดนะครับผม งวดนี้ก็เหมือนกันนะครับ ถ้ามาแล้วก็คือหยุดไม่ต้องตามต่อนะครับผมพี่น้องนะครับ เก็บแรงไว้ต่อพรุ่งนี้นะครับก็มาดูนะครับในรอบ วี ไอ พี นะครับแอดมินเจาะห้าได้นะครับก็ได้ห้าห้านะครับสามห้านะครับหนึ่งห้าศูนย์ห้าหกห้านะครับ เลขที่ออกนะครับผม เก้าสามห้านะครับเลขเบิ้ลพี่น้องเอ้ยเลขเบิ้ลมาเยอะช่วงนี้ระวังนะครับ ระวังกันเบิ้ลนะครับผมพี่น้องเก้าสามห้านะครับก็ได้อยู่นะครับผม ห้าสามสามห้านะครับก็ถือว่าเข้าอยู่นะครับเน้นรอบให้นะครับก็ถือว่าโอเคนะครับถ้ารูดหกหกคงจะเข้านะครับผมพี่น้อง อ่ะแอดมินก็เน้นย้ำนะครับภายในห้าตัวนะครับมีสิทธิ์เสมอนะครับไม่เฉพาะที่ตัวแอดมินติ๊กนะครับ สามห้ากับหนึ่งห้านะครับลองไว้เพื่อความชัวร์นะครับแอดมินก็เน้นย้ำเสมอนะครับ ครับผมสำหรับตัวเลขวันที่ยี่สิบเอ็ดนะครับก็ได้มาแล้วนะครับก็ตามลุ้นตามเชียร์กันนะครับผมพี่น้อง ครับผมตัวเลขก็ได้มาแล้วนะครับสำหรับงวดวันที่ยี่สิบเอ็ดนะครับ อ่าตัวเด่นนะครับเลขในตารางก็จะมีสามนะครับมีหกนะครับมีเก้านะครับมีสองนะครับมีหนึ่งนะมีศูนย์นะครับมีหนึ่งนะครับ สำหรับ เลขเด่นนะครับทำออกมาแล้วนะครับผมพี่น้องได้เลขหกเหมือนเดิมนะครับ เด่นหกหกหกนะครับได้หกเหมือนเดิมนะครับผมพี่น้องอ่าก็ไม่รู้จะทำยังไงนะครับทำตามสูตรมันออกมาได้อย่างนี้นะครับก็ขอเด่นหกเหมือนเดิมนะครับผมพี่น้องอ่าสายวิ่งสายรูดก็อย่าลืมนะครับผมพี่น้อง อ่าก็มาดูนะครับเด่นหกให้ไปเลยนะครับรอบแรกนะครับเลขสองตัวหกหกนะครับ หนึ่งหกนะครับเจ็ดหกนะครับแปดหกนะครับ อ่าศูนย์หกนะครับก็จะให้สามคู่นะครับหกหก เจ็ดหก แปดหกนะครับผม ส่วนหนึ่งหกกับศูนย์หกนะพี่น้องลองไว้เพื่อความชัวร์นะครับผมพี่น้องทุกอย่างทุกแมวต้องไปกลับนะครับ หรือว่าสายวิ่งสายหลุดก็จะยกหกเลยนะครับผมพี่น้องเพื่อความชัวร์นะครับ ถ้ามาแล้วก็คือหยุดนะครับผมพี่น้องสำหรับสูตรนี้นะครับ มาดูรอบปกตินะครับอรอบปกติก็ได้สามหกนะครับ สองหกนะครับห้าหกนะครับหกหกนะครับ หนึ่งหกนะครับก็จะให้หนึ่งหก หกหก ห้าหกนะครับ สามคู่นะครับผมพี่น้องสำหรับคนงบน้อยนะครับผมพี่น้องส่วนสามหกกับหกหกลองไว้เพื่อความชัวร์นะครับผม ในงวดวันที่ ยี่สิบเอ็ดนะครับผม ก็มาดูนะครับในรอบ วี ไอ พี รอบนี้ก็พลาดยากเมื่อวานก็ให้เข้าไปนะครับห้าสามนะครับ รอบ วี ไอ พี ก็มีหกหก ศูนย์สาม สามสาม เจ็ดสาม แปดสามนะครับแอดมินก็จะให้สามคู่นะครับก็จะมีสามสามนะครับเจ็ดสามนะครับ แล้วก็ หกหกนะครับ เผื่อมา หลุดมาอยู่นะครับในรอบอ่า วี ไอ พี นะครับผมพี่น้องเมื่อวานอยู่ในรอบปกตินะครับเลขล่างนะครับ ตัวเลขก็ไม่แน่ไม่นอนนะครับแอดมินก็ทำไปตามสูตรนะครับผิดถูกก็ไม่ว่ากันนะครับผมพี่น้องแต่ส่วนน้อยนะครับผมที่จะพลาดนะครับสูตรนี้นะครับผม อ่า หรือว่าอย่างไรนะครับแอดมินก็คอมเมนต์นะครับมาทักทายพูดคุยกันได้นะครับผมพี่น้องเนาะมาแนะนำนะครับว่าตัวหนังสือใหญ่ไปเล็กไปหรือยังไงหรือมองชัดไหมนะครับทักทายคอมเมนต์ได้นะครับผมแอดมินไม่ไม่กัดนะครับแอดมินมีแต่ความรักพี่รักน้องนะครับผมพี่น้องมีความรู้ดีๆนะครับแอดมินก็เอามานำนำเสนอแบ่งปันพี่น้องนะครับ ก็มาดูนะครับในรอบอ่าสามตัวพิเศษนะครับก็จะมีศูนย์หกหกนะครับเจ็ดหกแปดนะครับอ่ะสำหรับชุดเด่นนะครับ ศูนย์หกหกนะครับเจ็ดหกแปดลองไว้เพื่อความชัวร์นะครับ ก็มาดูในรอบปกตินะครับ รอบปกติก็ได้สามหกหกแปดห้าหกนะครับตัวนี้คือตัวเด่นนะครับ ส่วนสามสามหกลองไว้เพื่อความชัวร์นะครับก็อย่าลืมนะครับเด่นหกสายวิ่งสายลูดนะครับ มาดูรอบ วี ไอ พี นะครับรอบ วี ไอ พี ก็มีเก้าสามเจ็ดนะครับ เก้าสามหนึ่งนะครับเก้าสามเจ็ดคือตัวเด่นนะครับ ส่วนเก้าสามหนึ่งลองไว้เพื่อความชัวร์นะครับอย่าลืมนะครับผมพี่น้องลูดนะครับ ลูดลูดลูดนะครับ ลูดนะครับอย่าลืมลูดนะครับถ้าได้ตัวเด่นมานะครับ อ่าพรุ่งนี้ก็ตามลุ้นตามเชียร์นะครับจะเป็นหมูหรือจะเป็นจ่านะครับผมพี่น้องก็ยืนยันหกเหมือนเดิมนะครับทำตามสูตรได้ออกมาอย่างนี้นะครับผมพี่น้องนะครับ ครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับถ้าพี่น้องที่ไม่ชื่นชอบนะครับก็สามารถกดเลื่อนผ่านได้นะครับผม แอดมินก็เอามานำเสนอนะครับเพื่อเป็นแนวทางนะครับ ก็ขอพี่น้องโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับแอดมินก็ไม่สนับสนุนนะครับให้พี่น้องเล่นการพนันใดๆทุกชนิดนะครับแอดมินนำมาเพื่อความบันเทิงนะครับผมเพื่อความลุ้นนะครับเพื่อความสนุกนะครับว่าตัวเลขของแอดมินนะครับเคียงโชคพารวยนะครับ กับสูตรตำราดีๆนี่ครับจะเป็นหมูหรือจะเป็นจ่านะครับตามลุ้นตามเชียร์กันนะครับผม แอดมินก็จะทำหน้าที่นะครับทำตัวเลขออกมานะครับให้พี่น้องนะครับได้ชื่นใจได้มากที่สุดนะครับมีหน้าที่ทำตัวเลขนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับผมก็สำหรับพี่น้องที่ชื่นชอบนะครับก่อนจะออกไปก็อย่าลืมนะครับแอดมินก็ฝากด้วยนะครับฝากกด subscribe นะครับผมกดไลค์กดติดตามนะครับให้แอดมินคิมนำโชคพารวยด้วยนะครับเพื่อจะได้เป็นกำลังใจนะครับ ทำคลิปต่อๆไปนะครับก็จะทำตัวเลขนะครับดีๆมาให้พี่น้องนะครับรับชมให้แม่นๆได้มากที่สุดนะครับผม ครับผมสำหรับวันนี้นะครับก็ขอขอบคุณนะครับ เอฟ ซี พี่น้องนะครับที่เข้ามากดไลค์นะครับกดติดตามเป็นกำลังใจให้นะครับก็ขอขอบคุณนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับแอดมินก็ขอให้พี่น้องนะครับมีความสุขนะครับโชคดีทุกท่านนะครับไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้านะครับสำหรับวันนี้นะครับ สวัสดีครับ